สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ MA Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ นั่นก็คือ Toyota Hilux Travo ปี 2026 รถกระบะที่ถูกพัฒนาให้มีความดุดัน แข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกเครื่องยนต์สมรรถนะสูงภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางรวมถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการบรรทุกอย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Travo 2026 มาในรูปลักษณ์ใหม่หมดจดด้วยเส้นสายที่แข็งแรงกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมรมดำ พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมที่มาพร้อมไฟ Daylight DRL รูปตัว L ให้ความรู้สึกทันสมัยและดุดันในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความบึกบึน รองรับการใช้งานหนักและสมบุกสมบัน ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่พร้อมยาง All Terrain สำหรับการขับขี่ในทุกสภาพถนนด้านท้ายยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของโตโยต้าด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์เรียบหรูพร้อมกันชนท้ายเหล็กเสริมความปลอดภัย ในส่วนของขุมพลัง Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2WD และ 4WD ให้เลือกตามความต้องการโดยเฉพาะระบบ 4WD ที่มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับผ่านเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างแบบใหม่ที่ปรับปรุงให้สามารถรองรับแรงกระแทกและน้ำหนักบรรทุกได้ดีกว่าเดิม การทรงตัวและการยึดเกาะถนนดีขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือบนทางลูกรัง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกที่ได้คือความพรีเมียมและสะดวกสบายมากขึ้น Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในรุ่นท็อปพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบหุ้มหนัง หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบแผนที่นำทางกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบเครื่องเสียง JBL ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดเต็มอรรถรสนอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่ทำให้ผิดหวังไฮลักซ์ ทราโว่ 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถัง GOA ที่แข็งแกร่งเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกรูปแบบ ไฮลักซ์ ทราโว่รุ่นใหม่นี้ยังมีความสามารถในการบรรทุกที่ยอดเยี่ยม ด้วยกระบะท้ายที่มีความยาวและความกว้างมากขึ้น รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 1 ตัน และสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 3.5 ตันในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมเช่นหลังคาไฟเบอร์ ตู้บรรทุกตะขอลากพ่วง และบันไดข้างให้เลือกติดตั้งตามความต้องการของผู้ใช้งาน สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hilux Travo 2026 ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 บาทในรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง 1,450,000 บาทในรุ่นท็อปสุด โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามระบบขับเคลื่อน เกียร์และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้ โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Travo 2026 เป็นรถกระบะที่ได้รับการยกระดับอย่างครบถ้วนทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีความปลอดภัยเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์ การขับท่องเที่ยวออฟโรด หรือแม้แต่การใช้งานในเมืองเป็นรถครอบครัวที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้าง